สวัสดีคุณหนูหนูทุกคน วันนี้ Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขอมาส่งคุณหนูเข้านอนด้วยคลิปรวมในเดือนมิถุนายน ถ้าคุณหนูหนูพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มต้นฟังกันด้วยเรื่อง เมืองกายวิภาค ณ ดินแดนมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา มีเมืองใหญ่ที่คึกคัก และเต็มไปด้วยพลเมืองที่ขยันขันแข็ง เมืองนี้มีชื่อว่า เมืองกายวิภาค พลเมืองของเมืองนี้ ก็คือเหล่าอวัยวะน้อยใหญ่ ที่ทำงานร่วมกันอย่างน่าอัศจรรย์ หัวหน้าของเมืองนี้คือ สมองผู้ชาญฉลาด สมองทำหน้าที่ควบคุมสั่งการ และคอยประมวลผล ข้อมูลต่างๆที่เข้ามาจากทั่วทุกสารทิศ เขามีเครือข่ายสื่อสารที่กว้างขวาง เรียกว่าเส้นประสาท เส้นประสาทเปรียบเสมือนถนน และทางด่วนที่เชื่อมต่อทุกส่วนของเมืองเข้าด้วยกัน ข้างๆสมองมีคู่หูที่ทำงาน เคียงบ่าเคียงไหล่กันเสมอ นั่นคือดวงตา ทั้งสองนี้คอยสอดส่องดูแล ความปลอดภัยของเมือง พวกเขามีหน้าที่รับภาพ จากโลกภายนอก และส่งต่อไปให้สมองตีความทำให้พลเมืองทุกคน สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ และไม่ไกลจากดวงตานั้นคือหู หูทั้งสองข้างคอยรับฟัง เสียงต่างๆที่เข้ามาในเมือง พวกเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนยาม ที่คอยเตือนภัย และนำเสนอข่าวสารต่างๆ ให้สมองได้รับรู้ ลงมาทางใต้ของเมือง มีโรงงานขนาดใหญ่สองแห่ง ที่ทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน นั่นคือปอด ปอดทั้งสอง มีหน้าที่สำคัญ ในการสูบอากาศบริสุทธิ์เข้ามายังเมือง และขับอากาศเสียออกไป พวกเขาทำงานเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนเครื่องจักรที่ไม่มีวันหยุดพัก ใกล้ๆกับปอด มีปั๊มน้ำขนาดใหญ่ ที่แข็งแรงและอดทน นั่นคือหัวใจ หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดโลหิต ซึ่งเปรียบเสมือนแม่น้ำสายใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงทุกส่วนของเมือง ที่นำพาอาหารและออกซิเจน ไปส่งให้พลเมืองทุกชีวิต และนำของเสียกลับไปกำจัด แม่น้ำโลหิตที่ไหลผ่าน ท่อเล็กท่อใหญ่ทั่วทั้งเมือง ไปยังโรงครัวขนาดใหญ่ ที่มีชื่อว่า กระเพาะอาหาร และลำไส้ ที่นี่เป็นสถานที่แปรรูปอาหาร ที่พลเมืองบริโภคเข้าไป ให้กลายเป็นพลังงาน และสารอาหารที่จำเป็น ต่อการดำรงชีวิต ในส่วนกากอาหารที่ไม่จำเป็น ก็จะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่ เพื่อกำจัดออกจากเมือง นอกจากพลเมืองหลักเหล่านี้แล้ว ในเมืองกายวิภาค ยังมีพลเมืองตัวเล็กตัวน้อยอีกมากมาย เช่น ไตทั้งสองข้าง ที่คอยกรองของเสีย ออกจากกระแสโลหิต ตับที่ทำหน้าที่ผลิตสารเคมีที่จำเป็น และกำจัดสารพิษ ผิวหนังที่เปรียบเสมือนกำแพงเมือง คอยปกป้องพลเมือง จากอันตรายภายนอก และกระดูกที่เป็นโครงสร้างที่คอยค้ำจุน ให้เมืองตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคง ในทุกวัน ทุกวินาที พลเมืองทุกส่วนของเมืองกายวิภาค ต่างพากันทำงานอย่างขยันขันแข็ง และเป็นระบบ พวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และคอยทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุด เพื่อให้เมืองกายวิภาค สามารถดำรงอยู่ได้อย่างปกติสุข แต่แล้วในวันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พลเมืองคนหนึ่งชื่อ มือสน ไม่เชื่อฟังคำสั่งของสมอง เขาชอบไปสัมผัสสิ่งสกปรก และไม่ยอมล้างมือ ทำให้เชื้อโรคร้าย บุกรุกเข้ามาภายในเมือง เชื้อโรคร้ายเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ทำให้พลเมืองหลายส่วน เริ่มทำงานผิดปกติ ปอดเริ่มหายใจลำบาก กระเพาะอาหารปั่นป่วน สมองเริ่มสั่งการไม่ชัดเจน ทั่วทั้งเมืองกายวิภาค ตกอยู่ในความวุ่นวายและความเจ็บป่วย สมองพยายามอย่างหนัก ที่จะควบคุมสถานการณ์ เขาส่งสัญญาณไปยังเม็ดเลือดขาว เหล่านักรบผู้กล้าหาญของเมือง ให้รีบออกไปต่อสู้ กับเชื้อโรคร้าย เม็ดเลือดขาวต่างก็รวมพลังกัน และเข้าโจมตีผู้บุกรุกอย่างสุดกำลัง เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ทั่วทั้งเมือง ในขณะเดียวกัน สมองก็สั่งการให้พลเมืองทุกคนร่วมมือกัน ช่วยเหลือกัน ปอดต้องพยายาม สูบอากาศบริสุทธิ์ให้มากขึ้น ไตต้องเร่งกรองของเสีย ผิวหนังต้องป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาเพิ่ม พลเมืองทุกส่วน ต่างก็พยายามทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ พวกเขามีความเชื่อมั่นว่า ถ้าทุกคนร่วมมือกัน พวกเขาจะสามารถขับไล่ เชื้อโรคร้ายออกไปจากเมืองได้ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน ในที่สุด ด้วยความร่วมมือของพลเมืองทุกคน และความสามารถของเหล่านักรบเม็ดเลือดขาว เชื้อโรคร้าย ก็ค่อยๆอ่อนกำลังลง และถูกกำจัดออกไป เมืองกายวิภาค กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง พลเมืองทุกคน ต่างก็เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ ในครั้งนี้ว่า การดูแลรักษาสุขอนามัย การเชื่อฟังคำสั่งของสมอง และการทำงานร่วมกันอย่างสามัคคี นั้นสำคัญเพียงใด ตั้งแต่นั้นมา พลเมืองทุกคนในเมืองกายวิภาค ก็ให้ความสำคัญ กับการดูแลสุขภาพมากขึ้น พวกเขารู้ว่าร่างกาย ของพวกเขาเป็นเมืองที่น่าอยู่ และการที่ทุกส่วน ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนั้น จะนำมาซึ่งความสุข และความแข็งแรงให้กับเมืองตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ร่างกายของเรา ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ที่ทำงานร่วมกันอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ละอวัยวะนั้น ต่างก็มีหน้าที่สำคัญของตัวเอง การที่ร่างกายของเรา จะสุขภาพดีได้นั้น เราต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และหลีกเลี่ยง สิ่งที่จะทำให้เกิดอันตรายต่างๆ ถัดไปนิทานเรื่อง ร่องรอยแห่งอารยธรรมที่สาบสูญ แสงแดดยามเช้า สาดส่องกระทบ ใบหน้าของอาริยา นักโบราณคดีสาว ผู้มีความมุ่งมั่นแรงกล้า เธอจ้องมองแผนที่เก่าแก่ ที่วางอยู่บนโต๊ะทำงาน แผนที่แผ่นนี้ ถูกค้นพบในหีบไม้ผุพังกลางป่าลึก ทางตอนเหนือของประเทศไทย มันถูกวาดด้วยหมึกสีซีดจาง แต่กลับแฝงไปด้วย ร่องรอยของอารยธรรมโบราณ ที่ถูกลืมเลือนไปนานนับพันปี อาริยาเชื่อมั่นว่า แผนที่นี้จะนำเธอไป สู่นครศิลา เมืองในตำนานที่เล่าขานกันว่า ดินแดนแห่งนี้เคยรุ่งเรือง ก่อนที่จะล่มสลายไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมกับทรัพย์สมบัติ และภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่ถูกซ่อนไว้ อาจารย์คิดว่ายังไงคะ อาริยาถามด็อกเตอร์ที อาจารย์ที่ปรึกษาของเธอ ชายสูงวัยผู้เปี่ยมด้วยความรู้ และประสบการณ์ ด็อกเตอร์ทีลูบเคราสีขาวของตนเอง พลางพิจารณาแผนที่อย่างละเอียด แผนที่นี้เก่าแก่จริง ยังมีลายเส้น และสัญลักษณ์บางอย่าง บ่งบอกถึงอารยธรรม ที่ไม่เคยปรากฏในบันทึก ทางประวัติศาสตร์ใดๆเลย อาริยา การเดินทางครั้งนี้ อาจอันตรายกว่าที่เราคิดก็ได้นะ ด็อกเตอร์ทีกล่าว หนูเข้าใจค่ะอาจารย์ แต่ความอยากรู้อยากเห็น มันผลักดันให้หนูต้องไปค้นหาความจริง อาริยาตอบด้วยแววตาแน่วแน่ ไม่นานหลังจากนั้น อาริยาพร้อมด้วยทีมงานเล็กๆ ก็ออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึกตามรอยแผนที่ พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขา และหุบเหวลึก สัตว์ป่าที่ดุร้าย และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับแทนไทย ชายหนุ่มชาวบ้านผู้ชำนาญเส้นทางในป่า แทนไทยอาสาเป็นผู้นำทางให้พวกเขา โดยเล่าว่าบรรพบุรุษของเขา เคยได้ยินเรื่องเล่า เกี่ยวกับเมืองโบราณที่ซ่อนอยู่ ในป่าแห่งนี้เช่นกัน แต่ไม่มีใครเคยหาเมืองนี้พบเลย เมื่อเดินทางลึกเข้าไปในป่า พวกเขาเริ่มสังเกตเห็นร่องรอยบางอย่าง ที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของอารยธรรมโบราณเช่น เศษอิฐเก่าแก่ที่ถูกปกคลุมด้วยมอส หรือร่องรอยของทางเดินที่ถูกธรรมชาติกลืนกินไป ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงบริเวณที่แผนที่ระบุว่า เป็นที่ตั้งของนครศิลา สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าคือ เนินดินขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ของสิ่งก่อสร้างโบราณ ต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมไปทั่วบริเวณ รากไม้ชอนชัยไปตามซากกำแพง และเสาหิน อาริยาและทีมงาน เริ่มทำการสำรวจอย่างละเอียด พวกเขาพบกับแผ่นหินสลักที่มีสัญลักษณ์แปลกประหลาดมากมาย สัญลักษณ์เหล่านี้ไม่ตรงกับภาษาโบราณใด ๆ ที่พวกเขาเคยรู้จัก นี่อาจเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะไขปริศนาของนครศิลา อาริยากล่าวด้วยความตื่นเต้น เธอเริ่มทำการบันทึก และวิเคราะห์สัญลักษณ์เหล่านั้นอย่างละเอียด ในขณะที่พวกเขากำลังสำรวจซากปรักหักพังอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ได้มีกลุ่มชายลึกลับปรากฏตัวขึ้น พวกเขาแต่งกายด้วยชุดสีดำ และมีท่าทีคุกคาม พวกเจ้าเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ หัวหน้ากลุ่มชายลึกลับ ถามด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน พวกเราเป็นนักโบราณคดี มาสำรวจหาข้อมูล เกี่ยวกับอารยธรรมโบราณ อาริยาตอบอย่างกล้าหาญ พวกเจ้า ไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ มันเป็นความลับที่ถูกปกป้องมานานนับพันปี ชายลึกลับกล่าว พร้อมกับชี้ไปยังสัญลักษณ์บางอย่างบนแผ่นหิน อาริยาและทีมงาน ตระหนักได้ว่ากลุ่มชายลึกลับเหล่านี้ อาจจะเป็นผู้พิทักษ์ที่สืบทอดหน้าที่ในการปกป้องความลับของนครศิลามาหลายชั่วอายุคน ทั้งสองได้เกิดการปะทะกัน ระหว่างทีมสำรวจและกลุ่มผู้พิทักษ์ แต่ด้วยความช่วยเหลือ ของแทนไทยผู้ชำนาญเส้นทาง พวกเขาสามารถหลบหนีออกมาได้ อาริยาตัดสินใจ ที่จะไขปริศนาของสัญลักษณ์ บนแผ่นหินให้ได้ เธอใช้เวลาหลายวันในการศึกษา และเปรียบเทียบกับสัญลักษณ์โบราณอื่นๆ จนในที่สุดเธอก็ค้นพบความเชื่อมโยง สัญลักษณ์เหล่านี้เป็นภาษาภาพที่ซับซ้อน ซึ่งเล่าเรื่องราวของการก่อตั้ง ความรุ่งเรือง และการล่มสลายของนครศิลา จากความหมายของสัญลักษณ์ อาริยาทราบว่านครศิลา ไม่ได้ล่มสลายด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือสงคราม แต่เป็นเพราะความขัดแย้งภายใน และการละทิ้งคุณธรรมของผู้คนในเมือง อาริยาและทีมงาน กลับไปยังซากปรักหักพังอีกครั้ง โดยใช้ความรู้ที่ได้จากการถอดรหัสสัญลักษณ์ พวกเขาค้นพบทางลับที่นำไปสู่ห้องใต้ดิน ภายในห้องนั้น ไม่มีทองคำหรืออัญมณีล้ำค่าอย่างที่คาดหวัง แต่กลับเต็มไปด้วยม้วนคัมภีร์โบราณ ที่บันทึกเรื่องราว ภูมิปัญญา และเทคโนโลยีอันก้าวหน้า ของชาวนครศิลา อาริยาตระหนักได้ว่า ขุมทรัพย์ที่แท้จริงของนครศิลานั้น ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติภายนอก แต่เป็นความรู้ และภูมิปัญญาที่ถูกซ่อนไว้ อาริยาและทีมงานนำม้วนคัมภีร์โบราณกลับมาศึกษา พวกเขาพบว่าชาวนครศิลา มีความรู้ความสามารถในหลายด้าน ทั้งดาราศาสตร์ การแพทย์ และวิศวกรรม ซึ่งมีความก้าวหน้า กว่ายุคสมัยของพวกเขามาก เรื่องราวการค้นพบของอาริยาและทีมงาน กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก ความรู้และภูมิปัญญา ของนครศิลาถูกนำมาศึกษา และต่อยอด เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ อาริยาได้รับการยกย่อง ในฐานะผู้ค้นพบอารยธรรมที่สาบสูญ แต่สิ่งที่เธอภาคภูมิใจที่สุด ไม่ใช่ชื่อเสียงหรือรางวัล แต่เป็นการได้นำความรู้ และภูมิปัญญาอันล้ำค่า ของอดีตกลับมาสู่โลกปัจจุบัน เพื่อเป็นบทเรียน และแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง และในที่สุด นครศิลาก็ไม่ได้เป็นเพียงตำนานอีกต่อไป แต่เป็นร่องรอยแห่งอดีต ที่กระซิบถึงความรุ่งเรือง และการล่มสลาย เพื่อให้ผู้คนในยุคปัจจุบัน ตระหนักถึงคุณค่าของความรู้ คุณธรรม และความสามัคคี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ขุมทรัพย์ที่แท้จริง ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ทรัพย์สินเงินทอง แต่อาจเป็นความรู้ ภูมิปัญญา หรือแม้แต่บทเรียนจากอดีต ถัดไปนิทานเรื่อง ดินแดนที่เวลาหยุดนิ่ง ณ สุดขอบฟ้าที่สายตาไม่อาจเอื้อมถึง ได้มีดินแดนเร้นลับนามว่า เอเทอร์นา ดินแดนแห่งนี้ ได้ถูกกาลเวลา สะกดให้หยุดนิ่งไว้ ราวกับว่าเป็นภาพวาดที่ถูกแช่แข็งในห้วงนิรันดร์ ณ ที่แห่งนี้ ไม่มีทั้งแสงตะวัน และความมืดยามค่ำคืน ไม่มีเสียงเข็มนาฬิกาที่เคลื่อนไหว แต่บ้านเรือนยังมีความสง่างาม และคงความสมบูรณ์ บนท้องฟ้าสีครามสดใส และที่นี่ผู้คนถูกกักขังไว้ ในห้วงเวลาแห่งความสุข อันเป็นนิรันดร์ ราชินีเซลิน่าผู้สง่างาม ได้ปกครองเอเทอร์นาด้วยความรับผิดชอบอันหนักอึ้ง เธอคือผู้พิทักษ์และผู้แบกรับ ในคำสาปแห่งกาลเวลา ที่ทำการหยุดยั้ง การไหลเลื่อนของเวลา คำสาปนี้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อครั้งที่มีภัยพิบัติเข้ามาถาโถมสู่เอเทอร์นา ผู้คนร่ำร้องขอความช่วยเหลือ จากเทพแห่งกาลเวลา เพื่อหยุดยั้งความหายนะครั้งนี้ แต่ทว่าพลังอำนาจนั้น กลับกลายเป็นการพันธนาการที่กักขัง ดินแดนแห่งนี้ไว้ ในห้วงเวลาที่ไม่สิ้นสุด หลายศตวรรษผันผ่านไป เอเทอร์นายังคงจมดิ่ง อยู่ในห้วงเวลาอันเป็นนิรันดร์ จนกระทั่งวันหนึ่งเอลิอัส เด็กหนุ่มผู้มาจากโลกภายนอก เขาได้พลัดหลงเข้ามา ในดินแดนแห่งนี้ ขณะที่เขากำลังสำรวจ ผืนป่าอันบริสุทธิ์ เขากลับถูกพลังลึกลับ ดึงดูดเข้ามาสู่เอเทอร์นาอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเอลิอัสลืมตาขึ้น เขาก็ต้องตะลึงกับความงาม ที่เหนือจินตนาการของดินแดนเอเทอร์นาทว่าความงดงามนั้น กลับเคลือบคลุมด้วยความเงียบสงัด ราวกับว่าเป็นดินแดน ที่ไร้ชีวิต มีเพียงราชินีเซลิน่าเท่านั้น ที่สามารถเคลื่อนไหว และสื่อสารได้ พระองค์ทรงเล่าเรื่องราวของคำสาปและนาฬิกาแห่งเวลา วัตถุโบราณที่เชื่อกันว่า จะสามารถปลดปล่อยเอเทอร์นาจากพันธนาการนี้ได้ แต่ทว่าไม่มีผู้ใด กล้าเสี่ยงภัยออกตามหา เนื่องจากเส้นทางที่ไปนั้น เต็มไปด้วยอุปสรรคอันตราย แต่ด้วยหัวใจที่กล้าหาญและเปี่ยมด้วยความสงสารของเอลิอัส เขาจึงจะช่วยเหลือดินแดนแห่งนี้ เขาได้รับลูม หิ่งห้อยตัวน้อยที่มีแสงระยิบระยับ เพื่อมาเป็นเพื่อนร่วมทาง และเป็นแสงนำทาง ราชินีเซลิน่ายังมอบแผนที่โบราณ ที่ชี้ไปยัง หอคอยแห่งกาลเวลา สถานที่ซ่อนของนาฬิกาแห่งเวลา การเดินทางของเอลิอัส เต็มไปด้วยบททดสอบอันท้าทาย เขาต้องเผชิญกับป่าแห่งหมอก ที่แห่งนี้มีเสียงก้องกังวาน ทำให้สับสนในทิศทางที่จะไป ยังมีภูเขาน้ำแข็งไร้จุดสิ้นสุด ที่ต้องปีนป่ายเพื่อข้ามไป และที่หนักที่สุดคือ เอลิอัสได้พบกับ ทะเลทรายกระจก ที่แห่งนั้นสะท้อนภาพลวงตาอันน่าหลงไหล แต่ด้วยความช่วยเหลือของลูม และความเชื่อมั่นในตนเอง เอลิอัสก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ระหว่างการเดินทาง เอลิอัสได้พบกับอาเรีย หญิงสาวจากชนเผ่าแห่งแสง ที่ถูกคำสาปให้พลัดพรากจากครอบครัว อาเรียมีพลังพิเศษ ในการอ่านลวดลายของกาลเวลา อาเรียจึงตัดสินใจ ร่วมเดินทางไปกับเอลิอัส มิตรภาพของทั้งสอง มีความแน่นแฟ้นมากขึ้น ท่ามกลางภัยอันตราย พวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเอาชนะบททดสอบต่างๆที่ถาโถมเข้ามา ในที่สุดเอลิอัสและอาเรีย ก็เดินทางมาถึง หอคอยแห่งกาลเวลา ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเลสาบนิรันดร์ ตัวหอคอยสูงเสียดฟ้า ดูเหมือนเวลาจะหยุดนิ่ง แต่ภายในนั้น กลับเต็มไปด้วยกลไก และฟันเฟืองอันสลับซับซ้อน การไขปริศนาของหอคอย ต้องอาศัยความร่วมมือกัน ของพวกเขาทั้งคู่ พวกเขาต้องตีความรหัสลับ ที่ซ่อนอยู่ในแสงและเงาของหอคอย และในที่สุดทั้งสอง ก็สามารถหมุนนาฬิกา แห่งเวลาได้สำเร็จ และทันใดนั้น ที่นาฬิกาเริ่มทำงาน เวลาก็เริ่มไหลเคลื่อนอีกครั้ง สายลมพัดพากลิ่นหอม ของดอกไม้นานาชนิดกลับมา ผู้คนที่ถูกแช่แข็ง เริ่มเคลื่อนไหว และส่งเสียงหัวเราะอีกครั้ง ราชินีเซลิน่าส่งโค้งคำนับ ด้วยความขอบคุณต่อเอลิอัสและอาเรีย ดินแดนเอเทอร์นา กลับคืนสู่ความมีชีวิตชีวาอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด จงตระหนักถึงคุณค่าของเวลา และใช้มันอย่างมีความหมาย เพื่อสร้างความสุขให้ตนเอง และคนที่คุณรัก Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขอให้คุณหนูๆทุกคน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ